พระพาสิงห์ อิงประวัติศาสตร์เราองค์อธิราชนักรบณแดน พาสิงห์อิงประวัติศาสตร์เราองค์อธิราชนักรบ ศัตรูขยบ ขอให้ทุกคนขยาดพระมีอำนาจยืนนำ ทั่วทุกแผ่น แดนใด หากใคร อวดใหญ่เย่อหยิ่ง พระหมายจะช่วงหมายจะชิง พระ ใหญ่ยิ่ง ไม่ยัง เพราะว่าพระใหญ่ยิ่งไม่ยัง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ไม่มีใครราทา ลบไม่มี ใครลา ทา ลบ กูจอมจักรภพชื่อดัง กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจนะครับแล้วก็คณะเจ้าภาพโดยเฉพาะท่านนายกไพฑูรย์นะครับที่ ได้ติดต่อผลงานการแสดง
ทุกที่สถานทหารไทย เรื่องของหัวใจจัดจ้าน เราต่อต้านบรรดาศัตรูใครไม่กล้าลูลุกลาน เรา เราพลีตัวยอมตาย เพื่อ ลงไว้ราชัน
ตอนอยู่ที่โเรียนห้องแท้ มานี่ ติดติดสงสัยจะตื่นเต้ว กลับไปมึงโดนแก้เหลือศูนย์หมดแน่ อ่ะ เฮ้ย ทีนี้ก็หน้าที่มึงร้องแล้ว ไอ้ลอย หน้าที่มึงร้องแล้ว ร้องก่อน
จะดีเหรอผมร้องไม่ค่อยเข้าหูคนนะ
ทำไมถึงร้องไม่เข้าหูคนมันเป็นยังไงมึงร้องไม่เข้าหูคน หรือว่ามึงร้องก่อนไม่เป็น
ไม่อยากจะเล่าให้ฟังถ้าผมเล่าให้ฟังแล้ว
พูดดังๆทำไมกูจะตกใจเรื่องอะไร
พระองค์ท่านจะตกใจ โคตรพ่อโคตรแม่ผมตายคากอน
เฮ้อ โคตรพ่อโคตรแม่มึงตายคากรเลย แสดงว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่ร้องกลลิเกเก่งมาก
อยากจะฟังกันล่ะ
อยากจะฟังมากเลยไหนมึงร้องให้กูฟังซิว่าร้องยังไงที่มันไม่เข้าหูคน
เช้าวันหนึ่งพ่อแม่ผมเปิดประตูออกไปสะดุดปัก
สะดุดอะไร
สะดุดขาตัวเองหัวทิ่ม
สะดุดขาตัวเองแล้วเป็นยังไง
หัวทิ่มก่อนตาย
หัวทิ่มก่อนประตูตาย โถไอ้ปลวก ไหนมึงลองร้องซิร้องยังไง ที่มึงบอกไม่เข้าหูคนกูอยากฟังมาก
ผมอยากจะรู้ใครยิงเสื้อแดง
เฮ้ย กูรู้แล้วทำไมมึงถึงบอกว่ามึงร้องไม่เข้าหูคน
บอกแล้ว
ใกล้สันขวานท่าม่วงเลยเสื้อเหลืองครึ่งอำเภอเสือกร้องใครยิงเสื้อแดง เดี๋ยวก็ไม่ได้กลับหรอกมึงร้องไหม
เอาดีๆเลยนะ
เอาดีๆ
นาดมิวสิก
ลีลามันเยอะไม่ดี
ไม่ใช่ปัญหาติดหอมหวน
แน่นอนมึงไม่ใช่แน่
ไม่ใช่สมส่วนส่วนสี
โอ้โหยิ่งไม่ใช่เพราะมึงเกิดไม่ทัน
ไม่ใช่สมศักดิ์ภักดี
โอ้โหรุ่นปู่มึงทั้งนั้น
บอกกับน้องพี่ อย่าอย่า
เออยังไง
ตาหลกรูปหล่อตัวเล็กๆคู่แข่งพระเอกชายา
เออ โอ้โห ไอ้ลอย มึงร้องไปได้ยังไงเนี่ย
ร้องไปแล้วไหมค่ะ
มึงคู่แข่งกับใครนะ
ชายา
ชัยยา ไอ้ลอยมึงฟังครูนะ ถ้ามึงคู่แข่งกับชัยยาสงสัยครูก็คู่แข่งกับสอนรามแล้ว
จะดีแล้วแก่ไป
เฮ้ยมึงอย่าว่าครูแก่สิไม่ได้คิดจะเล่นเลยวันนี้พอดี มันป่วยกันเสียหลายคนสองคนป่วยหมดวันนี้ก็เลยต้องลงเองก็ไม่ว่ากันนะครับเล่นคู่กับเด็กเนาะ อธิราชราชาคือนามของข้าพเจ้าอธิราช ทุกวันนี้แผ่นดินผาสิงห์นครเราปกครอง นานาอารยประเทศต่างรู้จักดี เพราะอะไรที่รู้จัก เพราะเราเป็นกษัตริย์นักล่าอาณานิคม ชอบช่วงชิงแผ่นดินอื่นมาครอบครอง แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าขาดหายไป นั่นก็คือนับตั้งแต่พระมเหสี ได้สิ้นสวรรคตลง เหลือแต่ราชโอรสฟ้าน้อยน่ะเลย ข้าพเจ้าอธิราชก็ยังหาพระมเหสีใหม่มาเทียบเคียงพระที่ไม่ได้เลยนี่เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจของเราผู้เป็นกษัตริย์เป็นอย่างยิ่งไอ้อะไร
นี่ค่ะ
กูอยากจะรู้นะว่าแผ่นดินไหนวะที่มีผู้หญิงสวยงาม
ภูพิงนครนี่ค่ะ
ฮะภูพิงนคร ภูพิงนครเพิ่งจะส่งสุดพระราชสารตาเรียนเชิญให้กูไปร่วมงานวันเกิดของพระกาวรีหรือคนสวยที่มึงว่าจะเป็นพระกาวรีกันแน่ สวยขนาดไหน
ไว้จนหยดย้อม อยากเยิ้มเหยาะแยะนี่ค่ะ
สวยจนหยาดเยิ้ม หยดย้อยเหยาะแยะแล้วรวมกันแล้วมันจะเหลืออะไร ขีดโซมา เลมา เอิงเอยพระราชาเอย มุ่งหน้าไป เอยผู้ พิง ไอ้ลอย จัดเตรียมของประจำชาติผมจะมุ่งสู่ภูพิงนคร ฉากนี้พามิตรรักนักชมมาพบกับศิลปินรุ่นเล็กนะครับในทีมงานโรงเรียนชุกกะพีพบกับ พระเอก น้องอ้ำนะครับคอนแวนต์ปัจจุบันทำการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่โรงเรียนวัดชุกกะพีนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ในท้องเรื่องศึกรักนัก รับบทบาทการแสดงเป็นองค์กษัตริย์กฤษดา และติดตามด้วย น้องโต้ง คอนแวนต์ รับบทบาทการแสดงเป็นมหาดเล็กหลวง แต่อีกในหนึ่งเขาคือพี่ชายของกษัตริย์กฤษดา และติดตามด้วย น้องแมวคันธรส รับบทบาทการแสดงเป็นมเหสีศรีประภา
ชาติวิริยะ วีรบุรุษ ผู้ เติบปกปุดปกเกต หัวใจ จริงดิ่งเดช หายแววจากเนตรเสริน จอมยุคประทานชาติวัน วิชาเรานั้นฝึกฝน คล่องแคล่วคล่อง สมเป็นจอมพล อยู่ทุกมณฑลทั่วถิ่น ไม่เคยกลัวใครหน้าในในแคว้น เอารู้ทั้งแดน แผ่นดิน
ลง ส่งพระเจริญพระเจ้าค่ะ องค์พระกษัตริย์
พี่น่าสงสาร ถึงเก้ากระหม่อม จะเป็นราชาแต่ก็นับถือพี่น่าสงสาร เหมือนพี่ชายคนเดิมนะ เราเองมีชื่อว่าองค์กฤษดา มี มีมหามี พระ มีคู่ ชื่อว่า อะไร มีคู่ชื่อว่าศรีประภา เรา ได้เป็นน้องของ เราได้เป็นน้องของ พี่นารังสรรค์ กับพี่พกาวลี วันนี้ เป็นวันเกิดของพี่พกาวลี เราจะขึ้นไปท้องพระโรง เพื่อ ทหารทุกคน จะต้องมาขึ้นเฝ้าเรา จะโทษเวรที่ทำหรือว่ากรรมแน่กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้ ดูหน้าค่ะ คนเคยรักกันมาต้องมาจากกัน อดจอฝันไม่ให้ดีตัวพี่เลย เอ๊ ต้องเดินรอบรัด หาดป่า รัดผม หาดที่อุทม แถวริมทางต้องเดินรัดรัดเขาว่าเรือตัดทางเลี้ยวทางจะพ้นจะคิ้วแม้มันขาดมันความงกงกเงินเงินพอได้ ตามทาง สิ่งที่มุ่งหวัง ต้องมีสักวัน แต่เกิดมาจนก็ต้องทนทุกข์ใจ รักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉัน จะไปบอกรักใครกลัวเขาจะไม่ สงสารเพราะว่าผมนั้น มันเป็นคนจน คนจนอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทจะไปสามารถสะกดจิตใจ คนสวยของพี่อย่างนี้ไปไม่รักใครไปไหน เออไปนู่นไปเจ๊อินเจ๊ไป ลิเกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทอาบเช้าอืดอาดแต่ก็มิตรอินไทยแลตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำใจฟังแน่นไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนคงแฟนพวงแขกทุกคน สาวสาวเท่านี้สวยดีนักหนาเธอจ้าเธอจ้า โอ้แม่ นา บุญ แม่จอมดวงใจ เธอเป็นแฟนใคร ทำไมสวยจัง แฟนของใครสวยจัง ปึงปังนางฟ้ายังอายตัวแท้จริงนะแม่ชองชาเธอเป็นแฟนใครทำไมสวยจัง เข้าเรือกันแล้วเข้าเรือกันอีกว่าพระเอกคนนี้มีเมียใช่ไหมเมียมีเมียมาแม่จอมดวงใจ อย่าไปเชื่อใครเมียผมไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็เพราะเมียไม่มี เมียมีเมียต้องมา ถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมีย ไม่มี
และแล้วองค์กษัตริย์กฤษดาเขาจึงมุ่งสู่ท้องพระโรง เรื่องในงานวันเกิดของ ลังกาวรี ชานี้พามิตรรับชมมาพบกับพระเอกประจำทีมงานท่านหนึ่งพบกับพระเอกนพรัตน์ยอดรักปัจจุบันทำการศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่สอง โรงเรียนวัดชุกกะพีรับบทบาทเป็นทหารเอกในองค์กษัตริย์กฤษดานั่นคือขุนเลิง ความสวยงามความน่ารักด้านหน้าเวทีจากทีมงานการแสดงโรงเรียนชุกกะพี ในท้องเรื่องศึกรักนักรบเรายัง ให้ท่านได้ชมและค้นหาความสนุกสนานอย่างแน่นอนตลอด สามสี่ ชั่วโมงเต็มในค่ำคืนนี้ครับ ชมกันเรื่อยๆครับอย่าลุกหนีไปไหน อย่าคลาดสายตาเป็นอันขาด ในท้องเรื่องศึกรักนักรบ ผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกรุ่นเล็กเด็กนักเรียน โรงเรียนชุกกะพีคอนแวนต์มอบให้สู่สายตาบรรดามิตรรักนักชมชาวอำเภอท่าม่วง นพรัตน์ยอดรักรับบทบาทการแสดงเป็นขุนเลิง
หัวใจสะอื้นตื้นตัน ผมสุดจะกลั้น น้ำตา เพราะสิ่งที่ ปรารถนา เพิ่งรู้คุณค่า วันนี้ ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ ว่า รักนั้นมีน้ำหนัก ให้นึกเสียดายยิ่งนัก สุดจะหัก ใจนี้ อยากเอาความดีมาประดับ ไม่สู้เท่ากับ ความดี
ลิเกดีมีคุณค่าราคาประหยัดผู้จัดจ้างสบายใจ ผลงานการแสดงก็เป็นที่แน่นอนเราเป็นลิเกขึ้นตรงกระทรวงศึกษาธิการครับสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หก ห้า สาม ห้า ศูนย์
ขุนเริงคือชื่อของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทหาร รับใช้อยู่ในเมืองภูพิงนคร กฎข้อห้ามในเมืองนี้ก็คือ ไม่ห้ามนางหวง ห้ามใครแตะต้อง แต่ผมคนนี้ขุนเริง ได้แอบพอดรักกับพระกาวรีซึ่งเป็นพระหลานหลวง จนตอนนี้มีพยานรักด้วยกันสองคน คนที่หนึ่งเป็นชาย ให้นามว่าวันลบ ส่วนคนที่สองชื่อว่าดาวเรือง ฉันขุนเริงเกรงว่าเจ้าจะรู้เรื่อง ถ้าหากท่านรู้เรื่องขึ้นมาเราคงจะหัวขาดเป็นแน่นอน วันนี้จะขึ้นเฝ้าเจ้าแต่ก่อนที่จะขึ้นเฝ้าเราจะลงไปหาพระกาวรีเมรัตของเราก่อน วันนี้ตั้งใจ เงยออกเดินทาง วันนี้ตั้งใจเงยออกเดินทาง จะไปหาเมียรัก เอ่ย
ต่อไปชมผลงานการแสดงหน้าเวทีจากน้องนายนพรัตน์ยอดรัก รับบทบาทการแสดงเป็นขุนเลิงเขาสร้างความผิดใหญ่หลวงเมื่อแอบลักลอบได้เสียกับพี่สาวขององค์กษัตริย์กฤษดาคือพกาวดี ฉากนี้พาท่านมาพบกับศิลปินวัยรุ่น พบกับน้องเมย์ดวงจันทร์สุวรรณสิงห์ รับบทบาทการแสดงเป็นพกาวรี ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สาวขององค์กษัตริย์กฤษดาแห่งแผ่นดินภูพิงนคร เธอ ไม่เคยคิดที่จะสร้างเรื่องผิดประเพณีแต่สิ่งใดเกิดกับเธอชมครับ
เราเกิดเป็นลูกลิเก ต้องร่อนเร่ ไปทั่วถิ่นเช้า ค่ำทำมา หากิน ใช้ศาสตร์และศิลป์ คำจุน จะอิ่มหรือหิว ไม่หวั่น หัวใจมุ่งมั่นสืบสาน ลิเกไทยแต่ครั้งโบราณโปรดจงสงสารเกื้อหนุน ขอโทษหัวใจมาร้องรำส่งไป แทนคำ ขอบคุณ
น้องเมย์ดวงจันทร์สุวรรณสิงห์ครับ ศิลปินวัยรุ่น รับบทบาทการแสดงเป็นพระกาวรี ซึ่งแอบลักลอบได้เสียกับทหารในวังหลวงนั่นคือขุนเลิง ความผิดใหญ่หลวงนั้นอะไรจะเกิดกับชีวิตชมครับ
ฉันเองพระกาวลี ตอนนี้พระกาวลีนะมีคนรักแล้ว มีพยานรักด้วยกันสองคน ให้นามว่าพี่ขุนเลอ ลูกคนโตให้นามว่าวันลบ ลูกคนเล็ก กำลังเป็นสาวน่ารักเชียวให้นามว่าดาวเรือง
โอ้สามวัย อย่าได้ แง่งอน
เสียงนี้ต้องเป็นพี่ขุนเลอแน่ๆ
ตัดใจ อย่าด่วนใจร้อน ฟังพี่ก่อน ได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่ เตรียมดวงใจ แล้วจะมางอนงอใจ ที่จะขอให้สาบานมันคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้ เลี้ยงชายปากว่ารักทำอย่างเมื่อมา พาตัวเมื่อไร จะลุ่มหลง อย่า อ้อสองเอ็นพี่ไม่เหมาะเพียงเจาะจง และจะมาทำทำให้หลง ถูกขังกรงก็ลงสู่เว
เชื่อสักนิดโปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวว่าพี่มารยา เอาควานมาผ่าใจให้เห็น
โอ้ยคนบ้าขอที่เธออยากมาสร้างเวรขอจงทำใจให้เย็นแต่ขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณีให้พี่ จูบน้อง
คนอะไรจะไม่ไตรตรองคนดูเขาจ้อง มองเห็นไหม
หากเจ้า ขาดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตายฮึบ
แล้วก็มางอนงอนอยู่ใหญ่เอาจูบแล้วไป ให้ไกลสุดตา
ท่ามกลางปัญหาอะไรก็มาขัดความรักไม่ได้ชม
จ๋าคุณเลย
วันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันประสูติของเจ้าไม่ใช่หรือ
ครับ
ใช่แล้วจ้ะพี่คุณเลิงตอนนี้เราสองคนน่ะน่าจะไปเข้าเฝ้าเสร็จพี่ได้แล้ว
งั้นเราแยกทางกันตรงนี้เลยดีกว่า
จ้ะ